สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์แนะยาฆ่าพยาธิ Ivermectin รักษาโควิดได้ตั้งแต่เริ่มติดเชื้อหมอธีระวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ายาฆ่าพยาธิ Ivermectin ใช้ได้ทั้งการรักษาโควิดตั้งแต่เริ่มต้นรวมกระทั่งแม้ติดเชื้อและมีอาการไปแล้วและสามารถใช้ร่วมกับยาอื่นได้ประการสำคัญคือโควิดมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆและจะเห็นได้ว่ายามาตรฐานที่ใช้รักษาฟาวิพิราเวียเริ่มเห็นว่าได้ผลช้าลงหรือไม่ทันการยาฆ่าพยาธิดังกล่าวมีประวัติการใช้งานมานานมากทำให้ทราบกระบวนการใช้และความปลอดภัยและมีการพิสูจน์ในเรื่องของโควิดมีอยู่แล้วในระดับต่างๆซึ่งเป็นกลไกที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางตัวไวรัสโดยตรงและการเข้าร่างกายทางตัวรับต่างๆนอกจาก ACE2 ทำให้กระบวนการติดเชื้ออ่อนด้อยลงขัดขวางกลไกต่อเนื่องยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสได้ยับยั้งกระบวนการที่ทำให้เกิดการอักเสบไม่ปะทุยับยั้งกระบวนการที่ทำให้เลือดข้นการเกิดลิ่มเลือดในโควิดฟื้นฟูประสิทธิภาพของการพยุงชีวิตของเซลล์ผ่านทางตัวอนุภาพโรงพลังงานไมโตคอนเดรียยาฆ่าพยาธินี้ทำให้ผู้ค้นคิดและผู้ที่นำไปใช้ต่อสู้กับโรคพยาธิฟิลาเรียวิลเลียมซีแคมเบลและซาโตชิโอมูระได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาและอายุรศาสตร์ในปี 2015 และจะเป็นยาสำคัญขององค์การอนามัยโลกอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ